ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าหายเหงา ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ
ทะลุมิติไปเป็นพระชายาตอนที่แปดแต่งตั้งเป็นพระชายาเอกเซียถงคลี่ยิ้มเยาะที่แท้อาจูเป็นคนของฮูหยินเฉิงจริงๆอาจูดูเหมือนว่านับว่าเจ้าจะยิ่งลำพองตนตีตัวเหนือหัวข้าเจ้าไม่เพียงเอ่ยขานชื่อข้าตรงๆแต่ยังกล้าวางยาพิษให้ท่านอแม่ข้ากินอีกด้วยถึงแม้ท่านแม่ของข้าจะมิได้รับความโปรดปรานจากจวนแห่งนี้มาก่อนนักแต่ยังไงเสียนางก็เป็นถึงหลานสาวของจวนขุนนางกัวกงเจ้าลองใช้สมองอันน้อยนิดของตนจินตนาการดูเสียว่าจะเป็นอย่างไรหากข้านำเรื่องนี้ไปบอกกับกัวกงสอาจูสีหน้าซีดเผือดในทันทีแววตาลนลานประดุจเป็นมดน้อยในกระทะร้อนเตรียมจะชัดขาหนีออกไปนอกประตูโดยเร็วที่สุดทว่าเซียถงกลับอ่านความคิดของอีกฝ่ายออกนานแล้วเสมือนมีมือยมพูดพวงพุ่งออกมาจากด้านหลังอาจูโดนกระชากผมกระตุกสุดแรงจนร่างลอยล้มขมำลงกับพื้นเสียงดังปัง แววตาของเซียถงในยามนี้ยิ่งหม่นประกายดูล้ำลึกทั้งยังเย็นยะเยือกประดุจบ่อน้ำบรรพกาลพันปีซุ้มเสียงเย็นชาสุดขั้วหัวใจปราศจากร่องรอยความอบอุ่นหรือเมตตาใดๆในเมื่อเจ้าชอบยาพิษชามนี้นักเช่นนั้นข้าขอมอบให้เจ้าดื่มเสียแล้วกันกล่าวจบเสียงกระแทกดังปังสนั่นลั่นขึ้นอีกคราเซียงถงกระชากศีรษะของอาจูขึ้นมาและฟาดลงกับพื้นอีกครั้งอย่างแรงก่อนจะกรอกยาต้มสมุนไพรร้อนๆถ้วยนั้นใส่ปากของอาจูเข้าไปรวดเดียวจนหมดกระแสยาสมุนไพรต้มร้อนระอุไหลผ่านช่วงลำคอเข้าสู่ร่างกายของอีกฝ่ายยอโดยตรงปิดท้ายโดยที่เซียถงใช้ดัชนีสกัดจุดบริเวณหน้าอกของอีกฝ่ายและไม่ว่าอาจูจะพยายามสำลอกอาเจียนออกมาอย่างไรทว่าผลที่ได้กลับไม่มีอะไรออกมา เจ้าเจ้ากล้าดียังไงมาทำกับข้าเช่นนี้ข้าข้าจะไปฟ้องฮูหยินใหญ่นางไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่พอฮูหยินหลี่เห็นภาพฉากตรงหน้านี้นางถึงกับตะลึงงันไปชั่วขณะเพราะบุตรสาวของนางเป็นคนขี้อายไม่กล้าแสดงออกมาตั้งแต่เด็กและไม่มีทางทำเรื่องเช่นนี้ได้แน่นอนทว่าถงเอ๋อที่ลงมือลงไม้ได้โหดเหี้ยมปานนี้มันได้ทำลายภาพลักษณ์ทั้งหมดภายในใจของนางไปโดยหมดสิ้นเซียงถงย่างเท้าตรงไปเบื้องหน้าพร้อมหวดบาทาเสยคางอาจูอย่างแรงจนร่างของอีกฝ่ายกลิ้งกระเด็นออกไปแต่ยังไม่ทันจะได้ทรงตัวลุกขึ้นด้วยซ้ำกลับถูกเซียถงกระทืบซ้ำอีกคราพร้อมใช้ฝ่าเท้าเหยียบกลางหลังค่อยๆออกแรงบดขยี้อาจูอย่างแช่มช้าให้ลิ้มรสความทรมานอย่างละเมียดละไมสีหน้าการแสดงออกของเซียถงยังคงดูยิ้มแย้มไม่แปรเปลี่ยนทว่าในสายตาของอาจูในขณะนี้ รอยยิ้มดังกล่าวกลับน่าสยดสยองประดุจภูตผีแม้ผิวเผินจะดูอ่อนโยนทว่าในความเป็นจริงกลับทำเอาหัวใจสั่นรัวหวาดผวาถึงขีดสุดข้าไม่รู้หรอกว่าฮูหยินใหญ่จะทำอะไรข้าได้แค่ไหนแต่ที่ข้ารู้แน่แท้ในตอนนี้ก็คืออีกไม่นานเจ้ากำลังจะตายด้วยน้ำมือข้า ซุ้มเสียงที่เปล่งออกมาช่างแผ่วเบาทว่าท่ามกลางแสงอรุณสีทองทอประกายเช่นนี้กลับเหน็บหนาวจับขั้วกระดูกดำราวกับคำสาปแช่งของมารร้ายเจ้าเจ้ากล้าดียังไงข้าเป็นเป็นคนของฮูหยินใหญ่อาจูพยายามขัดขืนอย่างสุดกำลังทว่าต่อหน้าเซียถงเช่นนี้ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไร้ประโยชน์ เจ้าอยากรู้หรือไม่อะไรทรมานเสียยิ่งกว่าความตายพอกล่าวจบเซียถงก็เริ่มออกแรงที่เท้าเพิ่มขึ้นทันทีส่งผลให้อาจูเริ่มหายใจไม่สะดวกใบหน้าซีดเผือดหนักกว่าเการิมฝีปากแห้งกรัดสภาพดังงอสุนัขจรใกล้ตายเต็มทนภายใจเบื้องลึกในใจอาจูหวัดผวาตื่นตกใจยิ่งกว่าอะไรทั้งปวงมิใช่ว่าคุณหนูกลายมาเป็นเศษขยะขี้หนึ่งแล้วไฉนถึงทรงพลังปานนี้ อากกคะคะคุณหนูโปรดไว้ไว้ชีวิตข้าด้วยเถิดค่ะข้าไม่มีทางเลือกต้องเชื่อฟังคำสั่งฮูหยินใหญ่เพื่อที่จะได้ไม่ถูกทรมานต่อไปอาจูเลือกที่จะสารภาพความจริงออกไปทั้งหมดที่แท้หลายปีที่ผ่านมานี้ฮูหยินใหญ่ก็สั่งให้อาจูลอบวางยาพิษในน้ำสมุนไพรต้มขอองค์ฮูหยินหลี่มาโดยตลอดเพื่อเลี้ยงไข้เอาไว้และทำให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าฮูหยินหลี่หนังนี้ป่วยเป็นโรคร้ายเรื้อรังคงมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกไม่นานแต่จะอย่างไรท่านแม่ของเซียถงเองก็มีไหวพริบประเดี่ยมอาศัยจังหวะที่อาจูเผลอแอบเทน้ำสมุนไพรต้มนี้ทิ้งส่งผลให้นางยัด งอประคองชีวิตได้ยาวนานจวบจนทุกวันนี้และยังไม่ตายอย่างที่ฮูหยินใหญ่เฉิงหวังเอาไว้ เซียถงพลิกข้อมือเล็กน้อยเผยให้เห็นยาเม็ดสีดำประหลาดปรากฏขึ้นมา จากนั้นก็นำมายัดใส่ปากอาจูให้กลืนลงไปในพริบตาอาจูยิ่งขวัญเสียตื่นตระหนักเข้าไปใหญ่กรีดร้องดังลั่นว่าคะคุณหนูท่านให้ข้ากลืนอะไรลงไปไม่มีอะไรหรอกก็แค่โอสถกร่อนลำไส้ตอนนี้เจ้ายังไม่ตายแน่นอนรออีกเจ็ดวันอวัยวะภายในร่างกายของเจ้าจะค่อยๆเน่าเปื่อยอย่างแช่มช้าแล้วก็ ฮูหูเซียถงบรรยายสรรพคุณขึ้นด้วยท่าทีขี้เล่นสนุกสนานพลางเดินไปที่นั่งเล่นที่โต๊ะเงยหน้ารับชมแสงอรุณสีทองราวกับกำลังจะบอกว่าช่างเป็นวันที่ดีเสียจริง อาจูตกตะลึงถึงขีดสุดรีบคุกเข่าอ้อนวอนขอความเมตตาโขกศีรษะตัวเองอัดพื้นไม่หยุดหย่อนร้องสะอึกสะอื้นดังว่าคุณหนูโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยไว้ชีวิตข้าด้วยเถิดข้าข้าเองก็ไม่มีทางเลือกมากนักเซียถงปราดหางตามองต่ำลงเล็กน้อยหากต้องการไว้ชีวิตเจ้าข้าเองย่อมทำได้ อาจูรีบคลานเข่าเข้ามาทันทีคุณหนูใหญ่ช่างมีเมตตาคุณหนูใหญ่ช่างมีเมตตาไม่ว่าจะต้องการอะไรโปรดสั่งข้ามาได้เลยเจ้ากะต่อแต่นี้ไปข้าจะเป็นบ่าวรับใช้ของท่านเพียงคนเดียว เจ้าจงแกล้งทำเป็นไม่รู้อะไรทั้งสิ้นหากฮูหยินใหญ่เอ่ยถามอะไรออกมาก็บอกเพียงว่าท่านแม่ของข้าดื่มยาพิษทุกวันไม่มีขาดตกและอีกเจ็ดวันให้หลังข้าจะกลับมาดูและมอบยาถอนพิษแก่เจ้าแต่ถ้าหาก พอถึงจุดนี้น้ำเสียงของเซียถงเย็นเยือกลงทันทีหากเจ้ากล้าเล่นตุกติดกับข้าข้าจะไม่เพียงฆ่าเจ้าเท่านั้นแต่ข้าจะล้างบางครอบครัวของเจ้าให้สิ้นซากอาจูถึงกับขนหัวลุกแต่พอเงยหน้ามองขึ้นมากลับพบเห็นแค่หญิงสาวนางหนึ่งที่ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มสดใสทว่า รอยยิ้มนี้กลับมิใช่รอยยิ้มที่งดงามแต่อย่างใดในสายตาของอาจูและไม่ทราบเพราะเหตุใดทั่วทั้งร่างกายของนางพลันสันเทาไม่หยุดไม่รู้สึกสงสัยหรือกังขาในวาจาคำพูดของเซียถงแม้สักนิดหากคุณหนูนางนี้กล่าวออกมาแล้ว อีกฝ่ายอีกฝ่ายย่อมกล้าลงมือทำจริงๆแน่นอน อาจูรีบก้มหน้าลงน้ำเสียงจากแข็งกระด้างแปรเปลี่ยนเป็นนอบน้อมอย่างที่สุดคุณหนูวางใจได้เจ้าค่ะข้าจะทำตามที่คุณหนูสั่งทุกประการกระการรอจนกว่าอาจูจะจากออกไปลับสายตาเซียถงค่อยบอกลาฮูหยินหลี่และจากไปเช่นกันตลอดทางกลับนางก็เอาแต่ครุ่นคิดเรื่องอาการเจ็บป่วยของท่านแม่จึงเดินกลับไปถึงเรือนตนเองโดยไม่ทันรู้ตัว พอเพิ่งย่างเท้าก้าวเข้ามาในเรือนได้ไม่ทันไร ก็เห็นอิงเอ๋อวิ่งเข้ามาด้วยท่าทางร้อนรนยิ่งคุณหนูฝ่าบาทเสด็จมาที่นี่เรียกท่านเข้าไปพบเป็นการส่วนตัวเจ้ากะรีบแต่งหน้าแต่งตาแล้วไปเข้าเฝ้าโดยเร็วเถิดเจ้ากะเซียถงถึงกับขมวดคิ้วเมื่อได้ยินนางเป็นเพียงหญิงสาวอัปลักษณ์นางหนึ่งมิใช่หรือไฉนฝ่าบาทถึงขั้นเดินทางมาที่นี่เพื่อสนทนากับนางด้วยตนเอง เจ้าพอจะทราบหรือไม่ว่ามีเหตุอันใดกัน เซียถงเอ่ยถามพลางเดินออกไปพบโดยทันทีแม้แต่เสื้อผ้าก็ยังไม่เปลี่ยนด้วยซ้ำไม่ต้องพูดถึงเรื่องแต่งหน้าแต่งตาเพราะยังไงซะนางก็เกิดมาอัปลักษณ์อยู่แล้วว่าไม่ว่าจะแต่งหน้ายังไงก็คงไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่พูดได้ว่าเสียเวลาทำมาหากินเปล่าอิงเอ๋อเดินติดตามนางอยู่ท้ายหลังเอ่ยขึ้นอย่างจนปัญญาเช่นกัน ดูเหมือนว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับตอนที่คุณหนูช่วยชีวิตองค์รัชทายาทก็เป็นได้นะเจ้ากะแววตาของเซียถงฉายแววสงสัยยิ่งขึ้นไปอีกแต่เรื่องนี้มันผ่านมานานแล้วมิใช่หรือไงนางเร่งฝีเท้าขึ้นทันทีและมาถึงโถงใหญ่แห่งจวนเสนาบดีในเวลาต่อมาชายวันกลางคนใบหน้าหล่อหลอพร้อมด้วยยกลิ่นอายที่แผ่ซานสุดหน้าเกรงขามกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ประจำหัวโต๊ะยาวสาวเสื้อคลุมลายมังกะระสีทองอันงดงามเขาผู้นี้คือองค์จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิติงหลี่ส่วนองค์รัชทายาทเซี่ยอี้เฉินและคนอื่นๆต่างก็กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ข้างซ้ายและขวาเรียงละ ดำดับตามศักดิ์สถานะไล่ลงไป บนเก้าอี้ช่วงท้ายมีเด็กสาวอายุประมาณสิบเจ็ดปีนั่งอยู่ตรงนั้นใบหน้างดงามหาที่เปรียบไม่ นางมีชื่อว่าเซี่ยเสวียเหลียนบุตรสาวคนที่สองของเซี่ยอี้เฉินแม้ว่าพรสวรรค์ในการบำเพ็ญและจะค่อนข้างธรรมดา แต่นางกลับเป็นถึงหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งจักรวรรดิติงหลี่คำกล่าวที่ว่างดงามถล่มเมืองนับว่าเป็นความจริง สายตาของเซี่ยเสวียเหลียนปลายมองจับจ้องไปทางไปหลี่เย่ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเป็นครั้งคราวเซียถงย่างสามขุมตรงเข้าไปในโถงใหญ่เดินด้วยท่าทีง่าผ่าเผยไม่มีประหม่าหรืออ่อนน้อมต่อสิ่งใดเข้ามาโค้งคำนับแก่องค์จักรพรรดิที่นั่งตัวโต๊ะเซียถงถวายบังคมฝ่าบาท เมื่อองค์จักรพรรดิเห็นเซียถงเขาก็อดตะลึงงันมิได้ก่อนยิ้มและกล่าวว่าลุกขึ้นเถอะขอพระทัยฝ่าบาท เจ้าคือเซียถงคนนั้นองค์จักรพรรดิส่งยิ้มให้แก่นางและกล่าวต่อว่าครั้งก่อนเพราะเจ้าช่วยเหลือชีวิตขององค์รัชทายาททำให้จุดตันเถียนของเจ้าถูกทำลายข้าผู้นี้รู้สึกผิดบาปอย่างสุดซึ้งเพื่อเป็นการชดเชยแก่เจ้าข้าผู้นี้จะขอแต่งตั้งเจ้าเป็นพระชายาเอกขององค์รายทายาท ทันทีที่ประโยคนี้เอ่ยดังออกมาซุ้มเสียงทั่วทั้งห้องโถงใหญ่พลันระเบิดลั่นออกมาเสมือนฟ้าร้อง เซียถงตกลังงันไปชั่วขณะหนึ่งพลันหรี่ตาแคบเฝ้ามององค์จักรพรรดิตรงหน้าด้วยความสงสัยในเวลาต่อมาแม้นางจะช่วยชีวิตของอรัฐายาตเอาไว้จริงๆแต่อีกฝ่ายก็ไม่เห็นจำเป็นต้องแต่งตั้งนางเป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทก็ได้นิ่งไปกว่านั้นภาพลักษณ์ของนางต่อสายตาทุกคนในปัจจุบันคือเศษขยะที่มีหน้าตาอัปลักษณ์ ส่วนทางด้านเซี่ยอี้เฉินฮูหยินเฉิงและคนอื่นๆต่างอ้าปากค้างเติ่งสีหน้าเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อเสมือนกับว่าตนเองได้ยินอะไรผิดไปก็มีปานนี้เป็นไปได้อย่างไรไฉนฝ่าบาทถึงต้องแต่งตั้งนางขยะนี้เป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทด้วยนอกจากไม่สามารถบำเพ็ญตบะได้แล้วใบหน้าของนางยังอัปลักษณ์น่าเกลียดยิ่งกว่าสิ่งใด เมื่อไปหลี่เย่ได้ยินเช่นนั้นเขาก็โพล่งตัวลุกขึ้นพรวดทันทีเสด็จพ่อข้ายอมทำตามที่ท่านต้องการได้ทุกอย่างแต่สำหรับเรื่องนี้ข้าไม่ยอมข้าจะไม่อภิเษกกับนางนี่แน่นอนแค่ได้เห็นโฉมหน้าของเซียถงเขาก็แทบอยากจะอ้วกออกมาแล้วหากแต่งนางไปเป็นพระชายาเอกในอนาคตต่อจากนี้เขาหรือยังมีหน้าอยู่ในจักรวรรดิติงหลี่แห่งนี้ได้อีก